เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันเป็นเรื่องราวที่สุดอึ้ง ทึ่ง แล้วก็เหลือเชื่อจริงๆเลยนะ เรื่องอะไรอีกอะเนี่ย แพทย์ต่อหัวเด็กได้สำเร็จ หลังจากที่รถชนตอนขี่จักรยาน คอเกือบขาดอะแกก็พูดไป เรื่องจริงอะอันนี้เรื่องจริงอะเด็กแพทย์ต่อหัวเด็กได้สำเร็จนะกำลังเป็นที่ฮือฮาและก็โด่งดังมาก ในต่างประเทศ เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศอะรายงานว่า สุดเหลือเชื่อนะ คนไข้ในอิสราเอลอะหลังจากศัลยแพทย์ของโรงพยาบาลอะในกรุงเยรูซาเล็มได้ผ่าตัดเย็บศีรษะเด็กชายรายหนึ่ง ให้เข้าที่ได้สำเร็จ หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถชน ขณะขี่จักรยานทำคอเกือบขาดอะจากรายงานท้องถิ่นนะเด็กชายสุไลมานฮัสซัน ชาวปาเลสไตน์ อายุ 12 ปีเองนะ อาศัยอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ประสบอุบัติเหตุรถชนขณะขี่จักรยานทำให้กะโหลกศีรษะหลุดออกจากส่วนยอดของกระดูกสันหลัง ซึ่งแพทย์ระบุว่าศีรษะของเด็กชายอ่ะเกือบหลุดออกจากฐานคอ โอ้ยเสียวไส้น่าดู ด้านดรโอฮัตไอนาฟผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ เป็นผู้ทำการผ่าตัดอ่ะบอกว่าการผ่าตัดครั้งนี้ใช้เวลาหลายชั่วโมง และต้องใช้แผ่นโลหะ ยึดกระดูกในส่วนที่เสียหายเพื่อช่วยชีวิตเด็กไว้ แล้วก็เผยว่าโอกาสเป็นตายของเด็กเท่าๆกัน แต่ตามรายงานว่านายแพทย์โอนาฟเด็กคนนี้รอดออกมาได้ ต้องขอบคุณความสามารถของแพทย์และเทคโนโลยีล้ำสมัยในห้อง หลังจากนี้ต้องติดตามการฟื้นตัวของเขาอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ผ่าตัดประสบความสำเร็จแล้วนะ แพทย์เผยว่าเด็กชายรายนี้ไม่มีความบกพร่องทางระบบประสาท ระบบสัมผัส หรือการเคลื่อนไหวผิดปกติเลย และเขาสามารถทำงานได้ตามปกติ รวมถึงเดินได้โดยไม่ต้องมีคนมาช่วยด้วย ขณะที่คุณพ่อของเด็กกล่าวขอบคุณแพทย์ที่ช่วยลูกไว้ โดยความเป็นมืออาชีพ เทคโนโลยี และการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของทีมศัลยแพทย์ศัลยกรรมกระดูกอีกด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับปฏิบัติการสุดเหลือเชื่อเนี่ย เกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน แต่ทางแพทย์เพิ่งประกาศในช่วงเดือนกรกฎาคมเพราะต้องการให้มั่นใจว่าเด็กชายหายดี โดยล่าสุดเด็กชายฮัสซันได้รับการปล่อยตัวจากโรงพยาบาลแล้ว และอยู่ภายใต้การจับตามองของทางโรงพยาบาลอย่างใกล้ชิด โอ้โห ฟังแล้วขอบคุณพระเจ้าเลย ที่เด็กคนนี้รอด แล้วก็ทีมแพทย์ต้องเก่งมากๆจริงๆ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ